สวัสดีตอนบ่ายครับผม ตอนบ่ายๆ ครับพี่น้อง กล่องมั่ว เตรียมสิขึ้นงานแล้วครับผม ขึ้นงานค้างส่งมื้ออื่นครับพี่น้อง วิถีชีวิตชาวคนขับรถบรรทุกคือเก่าครับพี่น้อง วิถีชีวิตคนขับรถบรรทุกก็สิประมาณนี้แหละครับผม ขึ้นแล้วก็ลง ลงแล้วก็ขึ้นอยู่นี่แหละครับผม ไปจอบร้อยขึ้นก่อน ขึ้นอยู่ในเต็นท์สามโคกปทุมครับพี่น้อง จอบร้อยไปมื้ออื่น ของผมก็อยู่ในเต็นท์ เอ้ย บ่แม่น สันติ ร่มเกล้าครับผมพี่น้อง นิมิตใหม่ นิมิตใหม่ จ้ะ เอามีดปาดออกให้ได้ ตั้งรับ ตั้งรับ เดี๋ยวบางโคนสิแตก กำลังขึ้นครับพี่น้อง เขาขึ้นงาน กำลังขึ้นสามลูกครับพี่น้อง ลูกที่สี่กำลังมา ไข่ขี้เมาขึ้นให้ <laughs> ลูกที่สี่กำลังขึ้น ไข่ขี้เมาขึ้น ค้างสองเทรลเลอร์มื้ออื่น ค้างส่งมื้ออื่นสองเทรลเลอร์ครับพี่น้อง บักหนึ่งหัวเขียวไป ตีไประยอง ยิงตรงลูกค้าเลยครับมื้ออื่น เพิ่นเอาขึ้นแล้วกำลังมา เห็นไหม เป็นนี่แหละครับพี่น้อง เขาขึ้นนำ สิเบิ่งของผมนำแน่ครับพี่น้อง ก่อนขึ้นเตรียมอุปกรณ์หยังเนี่ย ฝากเตรียมอุปกรณ์ขึ้นงานค้างครับพี่น้อง ยางรองม้วนครับพี่น้อง อุปกรณ์ จัดเตรียมไว้ให้มัน ลากขึ้นบ่ได้เสียเวลาเขาพี่น้อง พามา อึ๊บ อุปกรณ์เขา อุปกรณ์รองม้วนครับพี่น้อง ไปฮอดจ่อขึ้นมันยกมาจั่งสิบ่ได้เสียเวลามัน เตรียมเลยพี่น้อง นี่ เตรียมแล้วเรียบร้อยเนาะ บรรยากาศภายในโกดังประมาณนี้ครับพี่น้อง แกะเชือกรอ ปึ๊บ เรียบร้อยครับพี่น้อง แกะเชือกรอ เรียบร้อยแล้ว นี่ เตรียมเรียบร้อย มาเลย ขึ้นอย่างเดียวพี่น้อง บาดจวดอย่างเดียวเลยพี่น้อง บาดเตรียมอุปกรณ์เลย อึ๊บ ลงนะ สตาร์ทเครื่อง หาเขาก่อน เครื่องรอเขาก่อน ไปแท้ อยู่ที่เจ็ด ปั๊มลมแล้วพี่น้อง ปั๊มลมรอ หาเก็บบักยมกินก่อนพี่น้อง หาเก็บบักยมกินก่อนระหว่างรอ อ๊บ เบิดไป เขาเก็บเบิดก่อนไป ลังเป็น โอ้ เขาเก็บเบิดแล้ว เหลือหน่วยหน่อยๆ นี่พี่น้อง <laughs> เหลือหน่อยๆ สองสามหน่วย เห็นบ่ครับพี่น้อง หน่วยหน่อยแฮงหลาย เห็นกันบ่ครับ เขาหลูดเอาไปเบิดเลย นี่เหลือหน่อยๆ นึงพี่น้อง นี่ เดี๋ยวซ้ำนี่ เหลือหน่อยๆ ม่อนมันเขาหลูดเอา เขาโหดเอาไปเบิดเลย เอาถุงมาโหดใส่เบิดเลย โอ้ย เอามา โอ้ นี่เด้ นี่เด้พี่น้อง เอา พอได้ยำอยู่พี่น้อง เอา มันเหลือไปให้อันหนึ่งซ้ำนี่ละ เอา ยำก่อนมัน <laughs> บักม่วงก็เบิดเลยพี่น้อง บักม่วงเอาสอบมาใส่เบิดเลยนิดหน่อยก็ได้ <laughs> มันอยู่หลายคนครับพี่น้อง เอาทันก็ทัน เอาบ่ทันมันก็แก่เบิดเนาะ อยู่กันหลายคนพี่น้อง มันบ่มีของไผเนาะ ของบริษัทปล่อยนำกัน ปล่อยนำกัน ส้มดีพี่น้อง สิบล้อกำลังจ่อครับ สิบล้อกำลังจ่อขึ้น ไปอ่ะ เดี๋ยวแม่ สิบล้อกำลังสิจ่อครับ ยัง เออ เออ เฮ็ดได้บัด <laughs> ถอยมาไปลง แล้ว บ่ฮู้ว่าไปไสเลยบ่ได้บอก บ่ฮู้ว่าไปไสเลยบ่ได้บอกว่า กำลังขึ้นพี่น้อง สิบล้อกำลังขึ้นลูกแรก ลีลาเก็บอุปกรณ์ คุ้มม่วนอยู่พี่น้อง คันหนึ่งกำลังมาพี่น้อง คันนั้นกำลังมา โคราชสองคันนี่แหละพี่น้อง อีกคันหนึ่ง คันหนึ่งโคราช <laughs> เอามาอยู่นำสองคันนี่แหละพี่น้อง เจ้านายให้ซื้อ ผมบ่ซื้อ ผมเลยเอิ้นพี่น้องมาอยู่นำครับ แนะนำหมู่พวกมาอยู่นำ ผมเล่นแต่รถยาวครับพี่น้อง ว่าเอารถสั้นมา มาจ้างเขาขับบ่คุ้มครับพี่น้อง ผมก็เลยเอารถยาวมา จ้างเขาขับมันจั่งคุ้มครับพี่น้อง รถสั้นก็เลยแนะนำหมู่พวกมาอยู่นำครับ เอามาอยู่นำสามสี่คันแล้วครับผม เอาซ้ำนี้แล้วพี่น้อง จบวิดีโอเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม เดี๋ยวลงไปเบิ่ง สวัสดีครับ